สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกดวงทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นดาวมฤตยูย้ายจะเกิดผลอย่างไรต่อดวงชะตาของพวกคุณทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวใหญ่นะ ใช้เวลาโคจรราศีละ เจ็ด ปีนะคะ จะยกย้ายเข้าราศีพฤษภเนี่ยในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกห้า นะ เวลา สิบสอง เอ่อ สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาทีนะคะ ทายอาเพศให้ทายมฤตยูเนาะ ซึ่งแต่ละราศีเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบแตกต่างกันไปนะ เกณฑ์การแบ่งราศีแม่หมอจะแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็จะแนบไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ มาดูกันซิว่าดาวมฤตยูย้ายเข้าราศีพฤษภนะคะ จะเป็นเรือนมรณะของราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มาดูซิว่าจะเกิดผลยังไงนะคะ กับชีวิตของชาวราศีตุลลัคนาตุล มาดูกันนะ จะเกิดผลยังไงคะ ดาวมฤตยูย้ายเข้าเรือนมรณะนะคะ Magician ใบแรกไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นหรือในเรื่องของ สติปัญญาความเฉลียวฉลาด หรือในเรื่องของ Sixth Sense ในเรื่องของญาณหยั่งรู้ก็ได้นะคะ ทั้งคำว่ามรณะนะ แล้วก็ดาวมฤตยูเนี่ยมันหมายถึงพวกจิตวิญญาณได้ด้วยนะคะ สิ่งลี้ลับความลี้ลับแบบนี้ได้นะคะ อืม นะคะ ก็เกี่ยวกับในเรื่องของอย่างที่บอกนะคะ Sixth Sense ญาณปัญญาญาณหยั่งรู้ หรือบางคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวกับในเรื่องของการเรียนโหราศาสตร์ ในเรื่องของหมอดูแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่อย่างนั้น พวกคุณจะเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะทำอะไรเกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณแบบนี้ก็ได้นะคะ จิตวิญญาณการสื่อสารแบบนี้หรือเป็นร่างทรงก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อนะคะ การสื่อ การสื่อสาร การสื่อจิตแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ อ่า มาดูต่อ <coughs> เออ The Star นะคะ ความมีชื่อเสียงหรือว่าในเรื่องของ บางคนโดดเด่นนะคะ โดดเด่นมีชื่อเสียง Magician นี่ก็หมายถึงในเรื่องของการประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ถ้าคุณทำอะไรในขณะนี้นะ แม่หมอมองว่าคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียง ถ้าทำเกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิญญาณ ญาณหยั่งรู้อะไรแบบนี้นะคะ อืม มีความสุข มีความสะดวกสบาย ไม่ใช่สิ คือหมายถึงในเรื่องของบางคนเยียวยาจิตใจ หรือบางคนก่อนหน้านี้นะคะ เอ่อ เจ็บป่วยทุกข์หรือเป็นอะไรมานะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะหายดีนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะ การเจ็บป่วย หรือในเรื่องของจิตใจก็ตามนะคะ คุณจะดีขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ คุณจะ balance อารมณ์ของคุณได้ คุณจะเยียวยาจิตใจตัวเองได้นะ แล้วมีความสุขมากๆด้วย นะคะ อืม บางคนชีวิตแบบค่อนข้างที่จะสบายๆหน่อยอะนะคะ อ่ะมาดูต่อนะ โหคิงเหรียญนะคะในเรื่องของการเงินดีมากๆสถานะทางการเงินฐานะทางการเงินนะคะอย่างที่บอกเลยนะคะไพ่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นบางคนคุณหาเงินมาจากแบบง่ายๆอะนะคะ อืมความมีชื่อเสียงก็ได้นะคะความมีชื่อเสียงจะทำให้คุณมีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเข้ามาก็ได้มันดึงดูดเข้ามา บางคนแบบไม่ต้องทำงานหนักมากหาเงินง่ายๆนะคะแต่การเงินได้มาดีการเงินได้มาเยอะอย่างเช่นพวกดาราแบบนี้ นะคะไม่ว่าจะเป็นนางแบบ ดารานักร้องหรือนักแสดงได้หมดเลยนะคะอืมจะโดดเด่นมีชื่อเสียงแบบนี้เป็นต้นนะคะถ้าไม่อย่างนั้นคุณอาจจะทำพวก YouTube หรือทำอะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณมีชื่อเสียงขึ้นมาแบบนี้นะจะนำมาซึ่งการเงินมีเกณฑ์การเริ่มต้นแบบนี้ได้ด้วยนะคะอืมค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกัน <coughs> มาดูต่อนะคะ Justice ขึ้นมานะคะในเรื่องของอาจจะได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะหรืออีกในหนึ่งไพ่อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนะคะขอให้คุณอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องนะคะถูกกฎถูกระเบียบถูกกฎหมายแบบนี้นะคะการเงินได้มาในสิ่งที่ถูกกฎหมายถูกระเบียบ นะหรืออีกในหนึ่งนะคะถ้าคุณไม่ได้รับความถูกต้องหรือไม่ได้รับความยุติธรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรใดๆก็ตามนะคุณจะได้รับความยุติธรรม นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องสำหรับบางคนบางท่านนะคะคดีความศาลอะไรแบบนี้ นะเออแล้วก็เรื่องเอกสารสัญญาหรือบางคนอาจจะตกลงเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจก็ได้นะคะการตกลงการเซ็นเอกสารสัญญากันแบบนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูต่อค่ะ โอ้ ไพ่ Strength นะคะมีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ไพ่ใหญ่ขึ้นมาตั้งสี่ใบเนี่ยไพ่เมเจอร์สี่ใบเลยนะคะค่อนข้างที่จะแม่หมอบอกเลยว่าดวงคุณเปลี่ยนแน่ๆนะชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณจะยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ เนี่ยคุณจะยิ่งใหญ่มากขึ้นมียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะประสบความสำเร็จแบบนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่แม่หมอบอกคุณต้องยืนบนความถูกต้องนะคะ เอ่อยืนบนตัวบทกฎหมายอะไรแบบนี้อย่าทำอะไรที่มันผิดๆนะคะเพราะไพ่คือแบบนี้ขึ้นมาเตือนอยู่เหมือนกัน เนาะ อืม ความมีอำนาจวาสนาเนี่ยแบบนี้ได้ด้วยนะคะตำแหน่งอาจจะสูงขึ้นอาจจะได้ก้าวขึ้นถึงขั้นผู้บริหารนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรายังทำงานแบบ เป็นตำแหน่งล่างๆหรือตำแหน่งเล็กๆอยู่นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้ ไปถึงตำแหน่งผู้บริหารเลยหรือว่าตำแหน่งได้สูงขึ้นอะไรแบบนี้นะคะหรือถ้าคนที่ทำกิจการคุณจะกิจการใหญ่โตนะคะการเงินเยอะพอสมควรนะคะเออบริษัทจะมั่งคั่งบางทีบริษัทมีชื่อเสียงด้วยนะคะอืม อ๋อหกคทานะคะ อืม ในเรื่องของการประสบความสำเร็จการเดินทางการได้รับคำเยินยอคำสรรเสริญแบบนี้นะคะ เออ แม่หมอบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะแข่งขันอะไรหรือคุณจะ แข่งอะไรกับใคร คุณจะมาเป็นที่หนึ่ง ชนะเลิศอ่ะ แม่หมอบอกได้งี้เลยคุณชนะเลิศนะคะ เออ มาเป็นที่หนึ่งแน่นอนนะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะแข่งยอดแข่งเป้าหรือแข่งอะไรก็ตามแต่นะ แล้วแต่อาชีพของคุณมีเกณฑ์ชนะเลิศเป็นที่หนึ่งนะคะ มีความโดดเด่นมากๆแหละ อย่างที่แม่หมอมองเป็นซูเปอร์สตาร์เลยอะไรเงี้ยนะ เพราะมันขึ้นคู่กับดาว เอ่อ The Star ด้วยนะคะ อืม มาดูต่อค่ะ เก้าคทานะคะ บางคนน่ะ อยู่คนเดียว หรือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มีมุม มีมุมโดดเดี่ยว หรือว่าเหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ยสิ่งที่แม่หมอเห็นถึงแม้ว่าตัวคุณเองจะได้รับชัยชนะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามนะ แต่สิ่งที่แม่หมอมองเห็นน่ะ ทำไมคุณเหมือนแบบ เหมือนอาจจะถูกทิ้งไหม หรือว่าตัวคุณเองขังตัวเองอยู่กับ อยู่ อยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ย มันมีสภาวะความเป็นอย่างนั้น หรือไม่งานที่คุณทำนะคะ สิ่งที่คุณประสบความสำเร็จเนี่ย คุณต้องทำงานคนเดียว อาจจะไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือคุณนะ เป็นเหมือนแบบ ฉายเดี่ยวอ่ะ เออ ทำคนเดียวตั้งแต่ต้นยันจบอะไรแบบเนี้ย เออ มันอาจจะเป็นแบบนั้นได้ด้วยนะคะ อืม ว้าว หนึ่งถ้วยนะคะ อ่า การได้รับข่าวดี การได้รับความรัก นะคะ หรือว่าการได้รับ มิตรภาพ มิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดีด้วยก็ได้นะคะ เอ่อ แม่หมอมองว่าถ้าบางคนมีโลกส่วนตัวสูง หรือว่าคุณเก็บตัวนะ เปิดตัวหน่อยนะคะ เอ่อ เปิดตัวตอบรับความสัมพันธ์กัลยาณมิตรดีๆนะ หรือว่าความรักดีๆกำลังจะเข้ามาก็ได้ด้วย หรือคุณเองอาจจะเป็นพวกช่วงที่คนที่กลัวความรัก กลัวความรัก กลัว กลัวความสำเร็จเหรอ <laughs> ไม่น่านะ แม่หมอมองว่าบางคนกลัวความ ความรักนะคะ มีความรักเข้ามาหยิบยื่นให้คุณ แต่คุณอาจจะ มีความกลัว มีความไม่มั่นใจนะคะ มีความ ลังเลใจอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อืม หรือมีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินมีคนหยิบยื่นมาให้คุณก็ได้ด้วย เออ คุณได้รับการหยิบยื่นให้อะนะคะ เออ ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ บางคน เหมือนขังตัวเองไว้อะนะ เออ ตีกรอบให้กับตัวเองแบบเนี้ยนะคะ อ่า ควีนดาบขึ้นมานะคะ ในเรื่องของการประสบความสำเร็จอีกแล้วเนาะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ ติดกับไพ่ Justice คุณต้องฉะฉาน คุณต้องชัดเจน คุณต้องเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำอะไรต้องเคลียร์นะ อย่าหมกเม็ด อย่า อย่าทำอะไรที่มันคลุมเครือนะคะ เออ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หรือเรื่องการงานก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องชัดเจน ต้องเคลียร์เลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น นะ เออ มันจะได้ไม่มีปม ไม่มีประเด็น หรืออะไรก็แล้วแต่แบบเนี้ยนะคะ เอกสารสัญญาควรจะชัดเจนนะคะ มีให้พร้อมนะ ไม่ว่า ไม่ว่าคุณจะเซ็นสัญญา หรือคุณจะตกลงกันด้วยอะไรยังไงก็ตามนะคะ อืม อ่ะ มาต่อนะคะ หก เหรียญนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นความยากขนาดไหนก็ตาม จะเป็นปัญหา หรือจะเป็นอุปสรรคขนาดไหนก็ตามนะคะ มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ มีคนพร้อมที่จะ หยิบยื่นนะคะ หยิบยื่นโอกาสหรือหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณแบบนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะ อืม หรือว่าเป็นช่วงที่คุณไปขอความช่วยเหลือกับใคร เขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณด้วยก็ได้ อ่า Page of Wands นะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นี่ไพ่การเริ่มต้นขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อ่า Page of Wands นะคะ ในเรื่องของธุรกิจ บางคนอาจจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ได้ เริ่มต้นบริษัทลูกก็ได้นะคะ เอ่อ แตกยอดแตกลายเป็นบริษัทลูกออกมา เป็นบริษัทเล็กๆ บริษัทน้อยๆ แบบนี้ออกมาอีกก็ได้นะคะ จากที่คุณอาจจะมีบริษัทใหญ่อยู่แล้วนะคะ มีบริษัทหลักบริษัทแม่อยู่แล้วอะไรแบบนี้ นะคะ เอ่อ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องออนไลน์ไหมนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการสร้างธุรกิจใหม่ๆแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ การเรียนรู้นี้หรือการเริ่มต้นนี้นะคะ แม่หมอบอกเลยว่าคุณประสบความสำเร็จนะคะ ให้เริ่มต้นได้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรก็ตามนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะ มาต่อนะ อ่า Tower ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะ ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือบางสิ่งบางอย่างมันเกิดแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรคุณต้องรอบคอบหรือว่ารัดกุมให้เรียบร้อย หรือทำอะไรต้องเคลียร์อย่างที่แม่หมอเตือนไปตั้งแต่ทีแรกนะคะ มันจะได้ไม่เกิดเหตุ เนี่ย บางทีเราโดนบูลลี่ก็ได้นะ หรือบางทีเราโดนอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ที่แม่หมอเห็นเนี่ยมันมีสภาพแบบ มันสภาพแบบโดดเดี่ยว เออ อะไรประมาณเนี้ยหรือในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นก็ต้องระวังสิ่งที่มันจะเกิดแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเนี่ยนะ อืม มันติดกับ Tower นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่า เอ่อ อุบัติเหตุอุบัติภัยไหมเอออันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเพราะว่าติดกับไพ่เก้าดาบเก้าใกล้เก้าคทาด้วยนะคะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะเกิดแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันระวังตัวเลยแหละ เนาะเพราะฉะนั้นทำบุญบ่อยๆปล่อยปลาบ่อยๆนะในช่วงนี้นะคะ สร้างกุศลไว้มากๆหรือว่าช่วยชีวิตไถ่โคไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ด้วยนะคะ แปดเหรียญอ่านะ แปดเหรียญมีโชคเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะเอ่อการเงินดีนะคะแต่ก็ระวังในเรื่องของการเสียเงินกระทันหันเหมือนกันนะคะเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันเสียเงินแบบไม่ทันตั้งตัวไม่คิดว่าจะต้องเสียอะไรแบบนี้แต่ความโชคดีในเรื่องของการเงินก็มีนะคะมีมากซะด้วยนะคะเอ่อการหาเงินจะเป็นในรูปแบบที่แบบคุณจะหาเงินได้ง่ายคุณจะหาเงินได้คล่องและหาเงินได้เยอะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการหาเงินของคุณครั้งนี้เนี่ยมันจะไม่ลำบากคุณไม่ลำบากเรื่องการเงินแล้วหาได้สบายๆคล่องไม้คล่องมือแล้วก็ได้ก้อนใหญ่แล้วก็ได้เยอะด้วยคือเรียกว่ามีโชคทางด้านการเงินอะเอาง่ายๆนะมีทั้งเจ็ดเหรียญมีทั้งแปดเหรียญขึ้นมานะคะติดขัดอะไรในเรื่องเงินก็มีคนช่วยเหลือหรือว่าตัวคุณเองก็ได้ถ้าคุณมีเยอะแล้วรวยแล้วนะคะสบายแล้วในเรื่องเงินนะคะคุณสามารถเป็นไพ่ใบนี้คุณอาจจะกลายเป็นผู้ให้ก็ได้นะคะให้การช่วยเหลือกับคนอื่นด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะเราเป็นไพ่หกเอ่อหกเหรียญเนี่ยมันเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ อืมมาดูต่อนะคะ โอ้โหเก้าถ้วยนะคะความพึงพอใจ นะความ สบายอกสบายใจความเขาเรียกอะไรอ่ะ คุณพอใจมากๆกับสิ่งที่คุณทำคุณพอใจมากๆกับที่คุณหาเงินได้เยอะๆแบบนี้นะคะ คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากๆอ่ะตอนนี้นะเป็นเก้าถ้วยขึ้นมาเลยสุขกับเรื่องเงินสุขกับชัยชนะสุขกับหลายๆเรื่องเลยนะคะเออค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ การเงินดีนะการเงินดี โอ้โหแปดคทาน่ะนะคะแปดไม้เท้านะความรวดเร็วนะในเรื่องของการเงินด้วยในเรื่องเอ้ยในเรื่องของการงานนะคะงานเอ่อเงินก็นำมาซึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณจะแบบคล่องตัวในเรื่องทั้งการงานและการเงินมากๆงานจะเยอะนะคะตอนนี้เนี่ยการงานแบบหลากหลายเข้ามาให้คุณเลือกเลยนะการงานมีการขยับขยายตัวอย่างดีมากเติบโตอย่างดีมากนะก้าวกระโดดแบบสุดๆเลยแหละในเรื่องของการงานนะแล้วก็นำมาซึ่งเงินเนาะทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะเหมือนคุณประสบความสำเร็จแบบมากๆเลยอะนะอืมทั้งแปดเหรียญนะประกบด้วยแปดเหรียญแล้วก็แปดคทาเลยนะเออตรงกลางเป็นเก้าถ้วยนะคะทุกอย่างอาจจะเกิดแบบปุบปับฉับพลันก็ได้นะคะข่าวดีหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบเนี้ยการเริ่มต้นแบบปุบปับฉับพลันนะก็กลายเป็นแบบ รวยฟ้าผ่าอย่างเงี้ยหรอ <laughs> เออมันก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเพราะว่าแบบการเงินดีมากๆการงานก็ดีมากๆนะคะ อืม มาดูสำรับนี้ต่อนะคะมาดูซิว่า ดาวมฤตยูย้ายเข้าเรือนมรณะของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะสำหรับนี้จะบอกอะไรนะเออจะเป็นยังไงนะคะมาดูกัน โอ้ The Star ขึ้นมาอีกแล้วนะคะสุดยอดมากๆขึ้นมาถึงสองใบนะมาตอกย้ำเลยนะคะ แม่หมอมองว่าคุณน่าจะมีชื่อเสียงนะเออคุณน่าจะแบบมีอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมา มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยแล้วได้เป็นที่นิยมของคนทั่วไป มีคนสนับสนุนมีคนแบบให้ความนิยมกับคุณเออมันเป็นแนวนั้นน่ะ นะคะโดดเด่นมากๆแล้วก็แบบ สบายอ่ะสะดวกสบายทุกอย่างเลยการเงินก็เงินดีมากได้เงินเยอะมากอะไรเงี้ยนะคะหาเงินได้แบบง่ายๆเออมันเป็นแนวนั้นนะ นะคะราศีตุลอืม มาดูต่อค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะจะเกิดอะไรขึ้นอีก สองเหรียญนะคะ เออสองเหรียญบางคนแบบทำอะไรสองอย่างสามอย่างแบบกระทันหันเลยนะคะเอออยู่ๆจะพลัดจะผลูเนี่ยมันมีไพ่ใกล้กับเริ่มต้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่หมอมองว่าบางคนทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนาะเหมือนแบบกำลังรุ่งอ่ะเออนะพอกำลังรุ่งบริษัทหนึ่งรุ่งปุ๊บก็อยากจะเปิดบริษัทเล็กบริษัทย่อยบริษัทนู้นบริษัทนี้ต่ออะไรแบบเนี้ยนะคะอืม แต่ต้องระวังในเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะเพราะว่าเท่าที่แม่หมอดูอ่ะสิ่งที่คุณทำอาจจะค่อนข้างเสี่ยงด้วยหรือเปล่าก็ระวังมันติดกับ Tower ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ระวังมีเกณฑ์มีปัญหาด้วยเหมือนกันนะคะเออก็ต้องระวังปัญหาที่มันจะเกิดด้วยเหมือนกันนะคะ อืม มาดูต่อค่ะ โอ้บางคนทำงานออนไลน์นะคะบางคนเพิ่มเป็นทำงานออนไลน์เพิ่มเติมนะคะมองหางานใหม่ๆมองหาลู่ทางใหม่ๆตลอดนะเนี่ย นะคะอืม งานออนไลน์ก็ดีจะสร้างเงินให้กับคุณนะคะเออจะสร้างเงินให้ได้เยอะด้วยนะ อืมบางคนทำงานออนไลน์เป็นทำอะไรอะ YouTube เหรอสองช่องสามช่องอย่างเงี้ย เออเปิดเพจขายสินค้าออนไลน์ก็ได้หรือ อะไรอะทำ TikTok เออมันก็ได้หลายช่องทางไงนะคะอย่างที่แม่หมอบอกว่าบางคนก็ทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ อืม หรือบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสารก็ได้นะทางไกลต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็จะรุ่งเหมือนกันเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันนะคะเอ่อการส่งออกนำเข้าการ อะไรอะ ขนส่งเออแบบนี้ได้หมดนะคะอืม เกี่ยวกับบริษัทข้ามชาติก็ได้นะคะเอองานการเงินจะดีนะคะตำแหน่งดีการเงินดีรวยเลยแหละเออนะคะ เผลอๆได้เงินพิเศษด้วยนะ โอ้ Magician ขึ้นมาอีกแล้ว Magician สุดยอดเลยนะคะ ความสำเร็จ สุดยอดมากๆนะคะ การเริ่มต้นเนี่ย แม่หมอบอกเลยว่าถ้าคุณเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์คุณก็ประสบความสำเร็จอีกแหละ แล้วคุณก็มีชื่อเสียงด้วย คุณเห็นไหมแถวแรกก็ The Star มาแล้วก็ Magician แถวนี้คุณก็ Star กับ Magician มาอีกแล้วนะคะ อืมมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แล้วมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงแบบมากๆเลย ระวังในเรื่องของการใช้เงินสิ้นเปลืองด้วยนะคะ การหมดเปลืองเงินอะไรเงี้ยแบบ ปุบปับฉับพลันคล้ายๆว่าแบบอยู่ๆตัดสินใจจะซื้อซื้อเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ แบบเนี่ยในเรื่องของการเงินต้องระวังด้วยวางแผนให้ดีๆนะคะ วางแผนให้ดีๆ ได้มาใช้ไปอะไรเงี้ยได้มาจะได้เงินเยอะก็ใช้เยอะใช้หมดแบบเนี้ยต้องต้องเก็บด้วยนะเออมีชื่อเสียงโดดเด่นนะคะ ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะอืมมีในเรื่อง sixth sense ญาณปัญญาแบบนี้ด้วยนะคะเออเป็นคนเซนส์แรงเป็นคนมีเซนส์หรือชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการดูดวงก็ได้ เออนะ โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ทำอะไรค่อนข้างที่จะไม่ค่อนข้างสำเร็จเลยแหละนะคะเออสำเร็จเป็นอย่างดีด้วย แล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะคะ อืม อ่ามาดูต่อนะ จะเกิดอะไรอีกนะคะ หนึ่งเหรียญไม่ใช่เด็กเหรียญนะคะอ่าก็ดีในเรื่องของการเงินนะคะ การลงทุนมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนด้วยนะจะอาจจะเป็นการลงทุนแบบก้อนเล็กๆไม่ได้ก้อนใหญ่มากนะคะอืมแบบเหมือนเริ่มลงทุนอย่างเงี้ยนะคะบางคนมีเกณฑ์แบบ กำลังดูในเรื่องของการเริ่มลงทุนอาจจะเป็นเกี่ยวกับหุ้นคริปโตไหมหรือว่าอะไรอะกองทุนก็ได้นะคะอะไรก็ได้นะการลงทุน อืมมาดูต่อนะคะ จะเกิดผลยังไงกับคุณอีกนะคะ สองดาบนะคะอ่า อันนี้หมายถึงการสื่อสารก็ได้ นะคะการสื่อสารการออนไลน์นะทำให้มีชื่อเสียงแบบนี้ก็ได้หรืออีกในหนึ่งนะคะมีเกณฑ์ มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของความลังเลใจการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะ อืม สี่ถ้วยนะพอไพ่ไม่ดีไม่ดีมันจะขึ้นตามมาอีกเลยนะคะสี่ถ้วยบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจความ ไม่ได้ดั่งใจ เออมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เนาะอย่างว่าแหละมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะแล้วนะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะ <laughs> มีเรื่องไม่ได้ดั่งใจบ้างมีเรื่องเซ็งๆเข้ามาบ้างหรือคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณเอาใจยากก็ได้นะคะเอออาจจะเป็นแบบอะไรก็ไม่พอใจอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มีเกณฑ์ความคิดที่ต้องตัดสินใจต้องเลือกอะแต่ไม่สามารถเลือกได้อะมันเกิดความเซ็งเกิดความแบบ ไม่รู้จะทำยังไงอะเออนั่นแหละนะคะเออมันมีในติดกับสองดาบไงนะคะ เจ็ดเหรียญมาอีกแล้ว เอ้ย เออ อันนี้เจ็ดเหรียญ อันนั้นหกเหรียญเลย <laughs> เจ็ดเหรียญนะคะ เรื่องเงินมาอีกแล้ว มาทั้งหกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แล้วก็แปดเหรียญ แล้วก็คิงเหรียญ นี่เหรียญแบบสุดๆเลยนะ เหรียญใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ อ่า ความงอกเงยนะ ในเรื่องของการเงิน บางคนทำธุรกิจออนไลน์ ขนส่งทางไกล หรือว่าธุรกิจข้ามชาติ นำเข้าส่งออกแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณทำไปอ่ะนะคะ กำลังเริ่มออกดอกออกผลนะคะ กำลังสร้างเงิน สร้างเม็ดเงิน สร้างผลตอบแทนให้กับคุณแล้วนะคะ เอ่อ หรือบางคนลงทุนออนไลน์ก็ได้นะคะ เล่นหุ้นออนไลน์ เล่นคริปโตออนไลน์เนี่ยแบบเนี้ยได้นะคะ สร้างเงินสร้างทองให้กับคุณ อืม แต่จริงๆแม่หมอไม่ค่อยแนะนำหรอกพวกเนี้ยมันจะเสี่ยงนะคะ มันเสี่ยง มันใกล้กับนี้ด้วยเนี่ย Tower เนี่ยด้วย บางคนทำจริงๆนะ แล้วก็สองเหรียญเนี่ยนะ ก็หมายถึงสภาพของความเสี่ยงนะ การเงินแบบหมุนเข้าหมุนออกแบบเนี้ยนะคะ ถามว่าแนะนำไหม แม่หมอไม่แนะนำนะ มันค่อนข้างที่แบบ สูญเสียเงินไปเปล่าๆนะ อืม โอเค มา ดูต่อนะคะ เดวิลขึ้นมา ระวังในเรื่องของความโลภด้วยนะ อ่า พอได้เงินเริ่มเยอะปุ๊บอะไรเงี้ย ระวังมันจะเกิดความโลภ ความ ถอนตัวไม่ขึ้น หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราทำมันลงไปแล้วเนี่ยนะคะ เออ ประมาณนี้นั้น เดวิลนะคะ ความโลภก็ต้องระวัง อย่าไปโลภมากนะคะ ถ้าเราลงทุนพวกนี้มันโลภไม่ได้นะ เออ ถ้าโลภแล้วหมดนะคะ อืม โลภแล้วหมดนะ อ่ะ ดูใบสุดท้ายของสำรับนี้นะคะ เจ็ดถ้วยนะ เออ เริ่ม เริ่มคิดที่อยากจะทำโน่นทำนี่วางโปรเจกต์แล้วนะคะ เอ่อ หมกมุ่นเกี่ยวกับในเรื่องของความคิดฝันความเพ้อฝันและจะทำโน่นทำนี่หรือว่าอยากได้โน่นอยากได้นี่ก็ได้ติดกับเดวิลอีกต่างหากนะ อยากได้รุนแรงเหมือนกัน หรือว่าเป็นมันเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงหน่อยนะ เวลาคุณคิด คิดฝันอะไรหรืออยากได้อะไรเนี่ย มันจะเป็นช่วงอารมณ์ที่แบบรุนแรง เออ เหมือนแบบเรา เรามีเม็ดเงินรออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เริ่ม เริ่มคิดแล้วนะว่า เออ จะซื้ออะไร จะทำอะไร หรือจะเอาไปลงทุนอะไรแบบนี้ อ่ะ มาดูต่อ สับ ไพ่สำรับนี้ มาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไร นะคะ เอ่อ ดาวมฤตยูย้ายนะคะ เข้าเรือนมรณะของชาว ราศีตุลลัคนาตุลนะ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคะ โอ้ ไพ่ใบนี้ก็จะคล้ายๆกับ Tower นะคะ เหตุเกิดไม่ทันตั้งตัว เหตุเกิดแบบปุบปับฉับพลัน เอ่อ การเปลี่ยนแปลงฉับพลันก็ได้นะ มันเข้ามรณะนะ เพราะฉะนั้น ความเดือดร้อน ความเสียหายก็ต้องระวังด้วยนะคะ เอ่อ ความเดือดร้อน ความเสียหาย เอ่อ การสูญเสียเนี่ยแบบนี้นะคะ เกิดเหตุไม่ทันตั้งตัวนะ มันจะเกิดเหตุไม่ทันตั้งตัว อย่างที่แม่หมอบอกว่าถ้ามันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นปุ๊บแนะนำทำบุญเยอะๆ สวดมนต์เยอะๆ ปล่อยนกปล่อยปลา นะ ปล่อยโคกระบือแบบนี้นะ เหมือนแบบเราให้ทานชีวิตสัตว์น่ะ นะ อะไรที่เราจะโดนแรงๆมันอาจจะเบาขึ้นนะคะ เรื่องฟืนไฟ สภาพอากาศต้องระวังด้วยนะคะ สำหรับนี้นี่ใบแรกเปิดมาก็แบบ <laughs> เป็นเหมือน Tower เลยนะคะ เอามาดูต่อนะ อืม ไพ่ใบนี้นะคะ จะเห็นไหมเอ่ย อืม มันก็เปรียบเสมือน สิ่งที่แม่หมอเห็นคือเราต้องควบคุมสตินะคะ ติดกับไพ่ใบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามันเกิดเหตุอะไรที่มันร้ายแรงรุนแรง เราต้องควบคุมสติให้ดีๆนะคะ เออ เพราะว่าคุณจะลองดูนะ มัน ไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ที่รุนแรงมากๆนะคะ เกิดเหตุปุบปับฉับพลันมันเป็นไพ่ไฟไหม้นะคะ ไฟไหม้ตอนกลางคืน แล้วคนก็อพยพขนนู่นนี่นั่นหนีนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยก็ต้องระวังการเสียสตินะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าอะไรเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันกระทันหันต้องรักษาสตินะ เราต้องมีสติ อย่างที่บอกว่าให้สวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิทุกวันอย่างน้อยวันละห้านาทีก็ได้ ทำไปสะสมไปมันจะทำให้เราพอกพูนในเรื่องของสติปัญญาการมีสมาธิมากขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อีกในหนึ่งมันเป็นการสะสมบุญกุศลของเรานะคะ อืม พอบุญกุศลเราแข็งแกร่งปุ๊บเนี่ยนะคะ เวลามันเกิดเหตุอะไรปุ๊บเนี่ย บุญกุศลก็จะมาช่วยเราได้นะคะ อ่า มาดูต่อนะ โอ้ คือติดมาสองใบ เอาสองใบเลยนะ อ่ามีในเรื่องของการพนันเข้ามาด้วยนะคะ บางคนติดการพนันอย่างที่ว่าแหละ มีเดวิลเห็นไหม แล้วติดกับการเงินนะคะ เอ่อ กำลังมัวเมาลุ่มหลงแบบ แบบนี้ได้ด้วยการพนันนะคะ เอ่อ การพนันขันต่อ บางคนติดการพนันงอมแงมเลยนะเนี่ยนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล อืม ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการเปลี่ยนแปลง อุบัติเหตุ การเปลี่ยนแปลงหรือบางคนไปทำศัลยกรรม มีเกณฑ์ทำศัลยกรรมด้วยป่ะเนี่ย นะคะ เออ บางคนมีเกณฑ์ทำศัลยกรรมนะ มฤตยูมันเข้ามรณะคืออาเพศอะเนาะ อาเพศการเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม บางคนศัลยกรรมเปลี่ยน ผ่าตัด ศัลยกรรมหน้าใหม่ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ระวังเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดจากเหตุที่มันเกิดขึ้นมาปุบปับฉับพลันแบบนี้ก็ได้เลยทำให้เราต้องเกิดการศัลยกรรมหน้าขึ้นมา หรือศัลยกรรมร่างกายขึ้นมาแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อืม อ่ะ มาดูใบสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูซิว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรนะ ใบสุดท้ายแล้วนะคะ มฤตยูเข้าเรือนมรณะของราศีตุล ว้าว ไพ่ใบนี้ดีนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความร่ำรวยการเงินการทองต่างๆนะคะ บางคนไปผ่าตัดเสริมโง่เฮงให้รวยอะไรแบบนี้นะ เสริมโง่เฮงให้ดีแบบนี้นะคะ เออ แล้วก็ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงความร่ำรวยนั่นเองนะ หรือว่าบางคนศัลยกรรมมาแล้วจะทำให้รวยขึ้นแบบนี้ก็ได้ด้วยอีกเหมือนกันนะคะ เอ่อ ความร่ำรวยความแบบ มีทั้งรถมีทั้งบ้านนะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้ซื้อรถซื้อบ้าน เอ่อ แบบนี้ได้ด้วยซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะคะ เอ่อ ยืน ยืนอยู่บนกองเงินกองทองนะ อย่างที่บอกไพ่เหรียญคุณขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยแล้วก็สุขสบายเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินความมีชื่อเสียงมากๆเลยสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ